สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคมแล้วนะครับผมใกล้กลางเดือนแล้วนะ ร้อนมากครับตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับผมแดดกำลังดีเลยนะครับผมแสงดี ภาพสวยนะแซมเลยถือโอกาสจะ พามาเดินเล่นๆ ที่โกดังบางนากันนิดนึงนะครับผม อากาศกำลังอบอุ่นเลยนะครับผมนี่นะ ตอนนี้รถเข้ามามากมายนะครับ หลากหลายนะ แต่ก็มีหลายๆคันนะครับ ที่ตอนนี้ติดบุ๊กไปแล้วหลายๆคันนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะแซมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม จะเข้ามาดูรถที่โกดังบางนานะครับผมรบกวนโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนสักหนึ่งวันนะครับผมแล้วที่สำคัญแนะนำ ติดร่มติดแว่นกันแดด ติดเสื้อแขนยาวมาให้แซมมาให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะครับผมนะ ด้วยความหวังดีนะครับจากแซมเองนะเอาล่ะมาเดี๋ยวพาไปเดินชมเล่นๆนะตอนนี้ เดี๋ยวจะมีแนะนำทีเด็ดอยู่ประมาณ สองถึงสาม คันนะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ รถเข้ามาก็ พอสมควรเลยนะครับผมนะ ใครสนใจคันไหนก็ แคปหน้าจอมาบอกแซมได้นะ เดี๋ยวแซม หาราคาหาข้อมูล รถให้นะครับผมนะ อืมมาเดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของ ด้านนี้เลยก็ได้ครับอัลติสนะครับผม อัลติสตอนนี้นะครับไปถ้าเป็นหน้าเก่าๆแบบนี้นะครับปี สิบเก้า หน้าเก่าๆมีหน้า สิบเก้า หน้าเก่าๆแล้วก็มีปี สิบเจ็ด ด้วยนะครับผมถ้าเป็นปี สิบเจ็ด เนี่ยจะขึ้นด้วย เลขหกนะครับหกกอไก่ผอพึ่งหกกอไก่ชอช้างเนี่ยชอช้างเนี่ย ราคาไม่ข้ามเลขสามนะครับแต่ถ้าเป็นปี สิบเก้า หน้าเก่าเนี่ยราคาอยู่ สามแสน กลางๆนะครับผม อย่างเนี้ยหกกอไก่เนี่ยจะเป็นปี สิบเก้า อันนี้คือเอ้ยโทษทีครับ หกกอไก่นี่คือปี สิบเก้า ส่วนอันนี้แปดกอไก่เนี่ยคือปี สองพันสิบเก้า นะครับผม มีหลายๆคันติดบุ๊กไปแล้วนะครับผมอย่างคันนี้ลูกค้าแซมก็จองมาเรียบร้อยแล้วนะปี สิบเจ็ด นะราคา สามแสน นี่ แล้วสวยครับผมบอกเลยคันนี้รถสวยปิ๊งเลยนะครับผม แล้วก็มี Vios นะครับมี Vios ด้วยหนึ่งคันนะ เดี๋ยวแซมพาไปดู นะครับ Vios หนึ่งคันน่าสนใจอยู่นะครับก่อนไป Vios แซมมาคันนี้ก่อนดีกว่า เป็น อัลติส ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ เลขไมล์แปดหมื่น ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ ภายใน two-tone เบาะสีครีมนะครับผม หน้าใหม่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้น่าสนใจนะครับผมนะ เป็นหนึ่งคันละที่แซมแนะนำนะ นะครับผม Majesty มีเข้ามาอยู่ สี่ คันนะครับ ไมล์เริ่มต้น สามแสน จนถึง ห้าแสน นะครับผม สำหรับ Majesty นี่นะ เนี่ยมีอยู่ สี่ คัน สีขาวมุก รุ่นพรีเมียมนะครับผม ราคายังไม่มานะครับ มีหลายๆคันที่ราคายังไม่มานะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วราคาไม่ออก ออกอีกทีเป็นสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้านะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ แคปมาหาแซมก่อน เดี๋ยวแซมราคามาบอกแล้วจะรีบแจ้งนะ ส่วนยาริสตอนนี้ มีหลุดจองอยู่ประมาณ สองถึงสาม คันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ารถสวยไหมนะครับ แล้ว ก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงยังไงบ้างนะ ว่ารถสวยไหมเดิมไหมนะ ตรงนี้เดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ Majesty ไมเข้มทุกคันนะครับ สามแสน ถึง ห้าแสน นะครับ บอกเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของปรับไม่ใช่ปรับสภาพล้างขัดสีเคลือบสีตรงนี้นะครับ เนี่ยกำลังดำเนินการให้อยู่ นะครับผมนี่นะ นี่ เนี่ย วีออสที่จะแนะนำมีคนขับไปนู่นแล้วไม่ทันได้ดูเลย นะครับผมส่วนคันสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ตัว E Plus ปี สองพันยี่สิบ รถเริ่มหมดแล้วนะครับผมตอนนี้นะ รถใกล้จะหมดแล้วนะครับผมเกรด A นะครับ ปี ยี่สิบ E Plus แบบเนี้ย ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นเกรด B ลงมาจะเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เกรด C ก็ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดหลั่นกันไปนะครับ แตกต่างกันในเรื่องของเลขไมล์แล้วก็สภาพรถเกรดรถนะครับผม เนี่ย ส่วนอัลติสคันที่แซมไม่ได้ พูดถึงคือคันที่ติดบุ๊กจากทั้งในส่วนของ รายรายผู้ค้ารายย่อยกับ ฟลีตนะครับผม แซมก็เลยไม่พูดถึงนะ แล้วก็จะมีคันหนึ่งที่แซมแนะนำเลย รถเพิ่งมานะ เดี๋ยวแซมจะทำคลิปแยก จะเป็นเจ้า รีโว่หน้าหล่อตัวนี้เป็น สี่ ประตู ออโต้ โฟร์วิว สองจุดแปด นะครับ คันนี้เลย คันนี้เลย นี่คันนี้นะนี้เลย นะ เดี๋ยวพามาดู พามาดู นี่คันนี้เลยนะ นี่คันนี้ ปียี่สิบ รู้สึกจะปียี่สิบสองนะคันนี้ เนี่ย หน้าหล่อเลยนะครับคันนี้นะ เป็น สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้นะครับผมนี่ นี่นะ Super Flex Suspension นี่ตัวนี้ นะครับผมอ่ะให้ดูรอบๆก่อน ตัวนี้นะ มีคันเดียวครับ คันเดียวถ้วนๆเลย ปี ยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรอ่ะ ดูช่วงล่างก่อนอ่ะ นี่นี่นะ อ่าให้ดู มาเดี๋ยวดูในส่วนของภายนงภายในกันนิดนึงเดี๋ยวแซมจะทำคลิปแยกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าให้ดูแบบนี้ก่อนแบบเรียวๆเลย นี่นะครับผมนี่นะ ก็จะมีริ้วรอยต้องเคลมตรงนี้นิดเดียวนะครับผม แต่ว่าจะมียุบตรงฝาอ่ากระโปรงไม่ใช่ครับ ประตูท้ายด้านซ้ายนะครับมียุบอยู่ ดูก่อนดู ภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำสนิทนะ นี่ โฟร์ wheel Auto โฟร์ wheel นะครับนี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะปี ยี่สิบสอง เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย ไปดูเลขไมล์กันนิดนึง มีแก้มหน้าซ้ายต้องเก็บงานนะครับรวมไปถึงกันชนหน้า นี่นะ กล้องมีรู้สึกสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ มาเดี๋ยวดูเลขไมล์หน่อยดีกว่าไมล์เข้มไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ กุญแจครบสองชุดสองดอกนะ นี่ครบๆเลยเนี่ยประวัติศูนย์เต็มเลยครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะประวัติศูนย์ นะครับนี่มี cruise control ด้วยเดี๋ยวใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้นะ แคปมาเดี๋ยวแซมส่งให้นะเดี๋ยวแซมไปถ่ายให้ช่วงเย็นๆนี้ นี่เนี่ยสวยนะ สวยเลย บอกเลยว่าสวยนะคันนี้ นะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งคันละที่แนะนำนะเดี๋ยวจะทำคลิปแยก รถเพิ่งเข้านะครับราคายังไม่มาอีกพักนึงนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับราคามาแน่นอน นะครับผม ตอนนี้มีแคปเข้ามาใหม่หลายคันอยู่นะ แคป แบบเนี้ยแคปปียี่สิบสาม ไม่หลักหมื่นทุกคันเลยหน้าหล่อตัวเตี้ยนะครับแบบนี้ แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาปียี่สิบสามเข้ามาอยู่ที่แซมเห็นนะที่บางนาอยู่ประมาณห้าคัน ไม่หลักหมื่นทุกคันเลยนะครับเริ่มต้น สามหมื่น คาดการราคาแซมมองว่าคิดว่าน่าจะ สี่แสนอ่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหรือไงแหละตัวนี้นะแคปตัวเนี้ยคิดว่านะ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยมีหนึ่งคันละแล้วก็มี มุมนู้นอีกคันหนึ่ง นะครับผมมีหลายคันอยู่ เนี่ยยาริสก็มีหลุดเข้ามาบ้างถามนะครับถามนิดนึงว่าติดจองแล้วหรือยังสอบถามเข้ามาได้นี่ก็อีกหนึ่งคันนะ แล้วก็คันนี้แซมจองไว้แล้วนะครับ สองจุดสี่ จี เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะราคาน่าสนใจมากครับราคาสามกลางเองเอ้ย สามแสนเจ็ดหมื่น บาท สองจุดสี่ จี นะปีสิบเจ็ด น่าสนใจมากจองแล้วแซมจองแล้วนะขอบคุณมากครับผม นี่ก็เหมือนกันเห็นไหม นี่ก็เหมือนกันนะ แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยอีกคันหนึ่งนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นด้วยอีกคันหนึ่ง มีหลายคันอยู่นะรอราคาอยู่คิดว่าไม่ข้ามสี่กลางนะแคป อาจจะอยู่ที่สี่สี่กลางๆก็ได้นะครับผม ร้อนมากนะวันนี้ร้อนจริงๆนะ ไททันคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ห้าแสน กลางๆนะครับ ปี ยี่สิบสอง ขับสองนะครับ สี่ประตูออโต้ขับสอง นะครับผม ไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ก็เป็นแคปแมนนวลเหมือนกันเนี่ยปี ยี่สิบสาม มีหลายคันอยู่นะครับผมนี่ก็อีกคันหนึ่ง มีหลายคันอยู่นะครับ มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ก็อีกคันละนี่ เห็นไหมมันมีหลายคัน ไม่ไม่อ่อนๆทุกคันเลยนะครับผม มาเจอทีเด็ดอีกหนึ่งคันนะรอราคาเลย ราคามาแล้วหวดได้เลยนะตัวนี้เลย สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้สองคันนี้นะครับผม เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสองคันนะสองคันนี้นะ หน้าหมูป่า หรือว่าหน้าหล่อนะครับปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์คันขวามือ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง คันนี้เลขไมล์ สามหมื่น ส่วน เจ็ดสี่ศูนย์สอง คันนี้เลขไมล์อยู่ แปดหมื่น นะครับผม ราคาคาดการอยู่ประมาณ สี่หกเก้า นะครับไม่เกินจากนี้นะคาดการเพราะแซมปล่อยไปแล้วเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วราคานี้เลยรุ่นนี้เลย พอลอกออกมาแล้วจะเป็นสีขาวนะครับผมมันมันคือสติกเกอร์สีฟ้าเฉยๆนะ อ่ะให้แพนดูใกล้ๆนี่มันคือสติกเกอร์นะเห็นไหมพอลอกออกมาแล้วจะเป็นสีขาวนะครับผมสีดูออโต้นะน่าสนใจมากนะใครสนใจแคปมานะครับผมนี่นะ สามคันนี้ติดจองแล้ว ออโต้เออแซมประชาสัมพันธ์นิดนึงใครสนใจยกสูง Prerunner แบบนี้นะ แบบนี้แต่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม แซมมีอยู่นะปี สิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่น นะรถกำลังเข้านะใครสนใจส่วนตัวมาหาแซมได้นะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะ นี่ นี่ก็อีกหนึ่งคันเห็นไหม เยอะแคป รถเพิ่งเข้าเยอะอยู่ แล้วก็มี Isuzu Spark นะครับ ตู้ทึบปี ยี่สิบเอ็ด เข้ามาที่นี่ที่แซมเห็นอยู่ เจ็ด คัน นะครับเข้ามา เจ็ด คันนะครับที่แซมเห็นนี่นะปี ยี่สิบเอ็ด ทุกคันนะ ที่แซมเห็นไมล์อ่อนสุดเลยอยู่ที่ หกหมื่น หกหมื่น นะครับคิดว่าน่าจะเป็นคัน คันไหนวะ สองเจ็ดแซมว่าน่าจะเป็นคัน สองเจ็ด เก้าหก คันนี้นะ รู้สึกจะไม่ หกหมื่น ถ้าแซมจำไม่ผิดแซมถ่ายไว้แล้วล่ะ ไม่เริ่มต้น หกหมื่น ราคาคิดว่าไม่ข้าม สามแสน กลางๆนะครับคิดว่าไม่ข้ามอาจจะอยู่ สามสองเก้า สามสามเก้า นะ นี่สปาร์คนะครับปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเข้ามาอยู่ที่นี่ เจ็ด คันนะครับ เพิ่งเข้ามาเลย นี่นะเพิ่งเข้ามาเลยสปาร์คนะครับเพิ่งเข้ามานะ นี่ แล้วก็มีตัว หมูป่าเข้ามาหลายคันอยู่นะครับหมูป่านี่ นี่นะเข้ามาอยู่ที่แซมเห็นอยู่ประมาณสิบ สิบคันได้นะ นี่หมูป่าแบบนี้นะ ก็ แซมแจ้งนิดนึงก่อนนะครับตั้งแต่เนี่ยครับความสูงนะครับตั้งแต่พื้น จนถึงในส่วนของ ตัวหลังคานี้นะครับความสูงอยู่ที่ สอง จุดหก เมตรนะครับผมความสูงนะ ก็ลูกค้าก็ลองดูว่า ลอดใต้สะพานพ้นไหมนะครับผมนี่นะภายในแคลิบอย ทึบ จะเป็นเนี่ยเป็นเหมือนมีเนียมแบบเนี้ยนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะมีเนียมทึบนะ นี่ เปิดปิดก็ซ้ายขวานะครับด้านท้ายแบบนี้นะ นี่ที่แซมคัดไว้อยู่นะมีอยู่ประมาณ สองคันที่แซมคัดไว้นะไม่แสนต้นๆปียี่สิบสองนะครับผมที่แซมคัดไว้นะ เป็นเกียร์ธรรมดาปียี่สิบสองนะมีปียี่สิบสองแล้วก็ปียี่สิบเอ็ดนะครับผมแต่แซมคัดเฉพาะปียี่สิบ ยี่สิบสองให้นะครับผมนี่เนี่ย เยอะเลย นี่นะเพียบเลย นี่นะ ราคาน่าจะมาสัปดาห์หน้านะครับบางล็อตก็มาราคามาแล้วนะครับบางคันก็ราคายังไม่มานะครับผม นี่สวยเลยบอกเลยคันนี้ปิ๊งมากนะครับผม นี่ นี่นะ แจ่มๆเลยทุกคันเลยเดี๋ยวพาไปดูคันที่แซมเบิกกุญแจมาแล้วอยู่ประมาณสองคัน นะครับผมเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูดีกว่าเพอิญน้องเขาติด ติดถ่ายอยู่นะครับผมเดี๋ยวพามาดูมาเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนแล้วกันรถตู้ นะครับ รถตู้ก็เยอะอยู่นะครับตรงนี้ นี่ รถตู้รถตู้หน้ายาวตอนนี้นะครับรถตู้หน้ายาวของแซมก็จะมี ปียี่สิบนะครับรถเกรด A นะครับราคาอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเกรด B อยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับนี่ นี่นะ เยอะมาก นี่นะ เยอะเลยนะครับรถตู้ ย้ำราคาอีกครั้งครับรถตู้ปี สองพันยี่สิบ สองจุดแปด คอมพิวเตอร์เกียร์ธรรมดานะครับราคา รถเกรด A หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน เกรด B ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน คำว่าเกรด B คืออะไรไม่เข้มกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของ โครงสร้างเขาจะดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะยังไงก็มาดูมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะ หน้าสั้น หน้ายาว นะครับผม ที่บางนานอกจากที่บางนาแล้วที่เทพารักษ์ก็มีอยู่นะครับตัว รถตู้นะครับ ส่วนพวกแคปพวกนี้ราคา สามแสน กลางๆติดจองไปหมดแล้วนะครับเช่นเดียวกับโครงส้มด้วย โครงส้มก็ติดจองไปเยอะแล้วไม่มีรถว่างเลย ลูกค้าที่จะได้รถโครงส้มตอนนี้นะครับต้องรอรถเข้าใหม่หรือ ต้องรอลูกค้าที่หลุดจองนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะรถขาดตลาดจริงๆตอนนี้นะครับโครงส้มเพราะราคามันน่าสนใจครับราคา สองแสน กลางเอง นะครับ นี่ นี่ เนี่ยอันนี้โซนรถตู้นะครับแล้วก็เนี่ยโครงส้มแบบเนี้ยที่มันจอดอยู่เนี่ยมันไม่ว่างเลยนะครับเขาฝากจอดไว้เฉยๆนะต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าอ้าวทำไมคุณแซมเห็นถ่ายคลิปมีตั้งหลายคันแต่มันติดบุ๊กอยู่นะครับผมนะต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะ อ่านี่ เนี่ยนี่ก็โซนรถตู้ทั้งนั้นเลย รถตู้ตอนนี้ของแซมมีเยอะมากนะตอนนี้รถตู้มีเยอะจริงๆนะ สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามากับแซมด้วยแล้วกันนะ สีส้มตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไปลานประมูลแล้วนะยกไปหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยสีส้ม จะยกไปลานประมูลแล้วนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์นี้นะน่าจะไปหมดแล้วเนี่ยนี่มันก็โล่งไปแล้วแถบหนึ่ง นี่นะนี่แถบหนึ่ง เดี๋ยวจะยกไปหมดเลยไปลานประมูลนะครับผม แล้วก็มันมีคันเนี้ยสี่ล้อเล็ก ไมล์สองแสนคันนี้นะครับสี่ล้อเล็กไมล์สองแสน ปีสองพันน่าจะปีสองพันสิบเจ็ดหรือไงนี่แหละครับ Isuzu เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน นะคันนี้สี่ล้อเล็กนะ นี่ รถตู้อีกนะครับ แล้วก็จะมีคันสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาลูกค้าแซมเพิ่งจองเมื่อวานครับลูกค้าออนไลน์เลย นะครับ น่ารักมากนี่ไม่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นจองมาแล้วนะกำลังดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์อยู่นะครับผมนี่ จองแล้วเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ เดี๋ยวมีเข้ามา อีกครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาเพิ่งเข้ามาแต่ไม่มีแครี่บอยนะเพิ่งเข้ามาเลยเมื่อเช้านี้เพิ่งเข้ามาหนึ่งคันนะครับผม เนี่ยรถ สีส้มเตรียมไปแล้ว พวกนี้คือเตรียมไปแล้วนะครับผมเตรียมไปไหนเตรียมไปลานประมูลครับผม นี่นะ ที่นี่ ถามว่าช้าได้ไหมได้ครับแต่ว่าตัดสินใจอย่านานนะเพราะว่ารถมันไปเร็วมากนะครับผมบอกเลย นะ นี่ หน้ายงหน้ายาว เนี่ยตู้ทึบแบบเนี้ยเยอะมากนะครับตอนนี้รถเยอะมากหลายคันเลยนะครับผมนี่นะ นี่ ส่วนคันที่แซมบอกว่าคัดเอาไว้เนี่ยมีอยู่สองคันนะ แต่เหมือน มีเซลล์คนอื่นเขายืนอยู่แถวๆนั้นอยู่เนาะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ มีอยู่สองคันที่แซมคัดไว้เนี่ย เหมือนเขาถ่ายคลิปอยู่โซนนั้นอยู่อ่ะก็เลยเข้าไปไม่ได้ นะครับผม เนี่ยถ่ายอยู่มันมีอยู่สองคัน มีหกศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งคัน เดี๋ยวแซมเบิกกุญแจก่อนให้ดู มา ฮึบ เดี๋ยวสักครู่นะ มาเดี๋ยวไปละไม่สนใจละ นะครับ ฮึบ อืม เดี๋ยวนะ มา ดูคันนี้ดีกว่าหกศูนย์เจ็ดห้า อันนี้ที่แซมเบิกกุญแจมานะดูโครงสร้างก่อนว่าเป็นไงบ้าง นะครับ มา ดูภายนงภายในหน่อยแล้วกันโอ้ยคันนี้เจ๋งเลย นี่ดูภายในปิ๊งเลยเห็นไหม เนี่ยปิ๊งเลย ดูสำเนาเล่มหน่อยเอ้ยไม่ให้ดู ไม่ น่าสนใจไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเองเฮ้ยคันนี้น่าสนใจนี่เห็นไหมดูเบาะเบอะไม่ขาดเลยนะนี่ นี่เป็นไง เปิดฝาหน้าให้ดู นี่นะให้ดู อ่าเดี๋ยวดู ฝา นี่ดูเบาะสวยมากเลย คันนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย ปีเท่าไหร่เอ่ยขอดูปีก่อน หาไม่เจอไม่เป็นไรดูที่เบลก็ได้ ปียี่สิบสองแท้ๆครับคันนี้นะปียี่สิบสองแท้ สวยไหมขอดูก่อน อืม อ่ะ ดูโครงสร้างสวยนะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยดูฝา เนี่ยสวยไหมเนี่ย สวยนะเดิมนะ นี่นี่นี่สวยนะเห็นไหม ส่วนสติกเกอร์มอกปีใหม่เขาจะย้ายไปอยู่ด้านในนะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะแผ่นเพจเดิมเห็นไหม หัวสวยเดิมๆนะคานสวย เนี่ย สวยสวยสวยคันนี้สวยเนี่ยมาร์คเมิร์กอยู่ นะครับ มาเดี๋ยวพาไปดู ไม่ได้หายนะครับมกไม่ได้หายเขาแค่ย้ายมาด้านในเลย นะครับ นี่ชัดเจนนะนี่เขาย้ายมาตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมเขาย้ายมา จะอยู่ตรงนี้แล้วนะปีใหม่ๆจะไม่อยู่ในห้องเครื่องแล้วนะ แล้วที่สำคัญเวลาล้างอย่าให้เด็กเด็กเนี่ยเขาแกะสติกเกอร์เล่นนะหายไปนี่ลำบากเลยนะ เฮ้ยคันนี้น่าสนใจนะยังไงแคปมาแล้วกันนะครับ คันนี้ถือว่าน่าสนใจ นะ อ่ะนี่คันนี้นะ คันนี้น่าสนใจนะ อืมอืมผ่านผ่านเลยนะครับคันนี้ ป้าเดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่า มีเซลล์เขาขวางอยู่หลายๆคนนะเซลล์ใหม่มาเยอะมาก นะครับ แย่งกันสนุกเลยนะครับผมใครเร็วใครได้นะของแบบนี้นะครับผม เซลล์ไม่กลัวหรอกครับกลัวเต็นท์พูดตรงๆเลยเนาะ กลัวเต็นท์กลัวไปลานประมูล แซมมั่นใจว่าความเร็วของแซมทัน ก่อนคนอื่นแน่นอนนะครับผม ใครสนใจรถอยากได้รถสวยๆนะโทรมานะเดี๋ยวหารถสวยๆให้นะครับผม มา เดี๋ยวพาไปดูด้านในละนะครับ ด้านนอกคนเยอะ เนี่ยโครงส้มเนี่ยถามว่าแซมเห็นรถจอดหลายคันไม่ว่างเลยเหรอใช่ครับตอนนี้ไม่ว่างเลยโครงส้ม เต็นท์มาเอาไปแล้วเขาฝากมาจอดนะฝากจอดก่อน เนี่ยทั้งหมดเลย เสียดายมากราคาดีด้วย ราคาสองกลางๆสองต้นๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมดูฝาก เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยครับทั้งนั้นเลยแต่สปาร์กก็ว่างนะ สปาร์กนี่ว่างนะครับสปาร์กนี่คือว่างนะสปาร์กว่างแต่โครงส้มนี่ไม่ว่างนะ ไปเราไปด้านในดีกว่า มาดูอัลติสอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อัลติสคันนี้นะครับผม แคปมาแคปมานะเก้ากนเจ็ดแปดหกเจ็ดนะครับปีสิบเก้าไมล์แปดหมื่นนะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะใครสนใจทักมานะ Vios คันนี้แซมบอก คันนี้ Vios เป็น Vios ตัวท็อปนะครับปีสิบเก้าเลขไมล์แสนสามหรือแสนห้านี่แหละราคายังไม่มานะแต่คันนี้มาแล้วนะคันนี้มาแล้วนะ พาไปดูด้านในละ อย่าลืมนะครับจะมาหาแซมโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนสักหนึ่งวันนะ เพราะว่าบางทีแซมอาจจะอยู่สาขาเทพารักษ์นะครับผม เดี๋ยวมาไม่เจอแล้ว เสียดายไม่ได้เจอกันเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านในละร้อนมาก นะ โอเคมาด้านในละ ด้านในนะครับก็จะเป็นโซนในส่วนของโซนที่ปรับสภาพติดล้างเตรียมส่งมอบแล้ว นะ อีกนิดนึงนะใครสนใจสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาไอ้เกียร์ออโต้นะครับ โทรมานะแซมมีปีสิบแปดสวยๆหนึ่งคันนะ เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับผมนี่ เนี่ยคันข้างหน้านี้แหละคันนี้แหละคันนี้แหละ นี่นี่นี่คันข้างหน้านี้แหละทะเบียนสวยๆนี่แหละ ปีสิบแปดไมล์เก้าหมื่นนะโทรมาโทรมา ราคาไม่ข้ามสี่กลางแน่นอนปีสิบแปดนะ ซ้ายมือของแซมนี่คือเป็นโซนในส่วนของไอ้นี่นะ รถให้เช่านะครับรถให้เช่าไม่ได้ขายนะให้เช่ารายสัปดาห์รายเดือนนะครับพวกนี้ไม่ได้ขายนะ พวก Dolphin Seal ก็ดีหรือว่าในส่วนของ Ora Good Cat นี่คือทั้งหมดเลยคือโซนให้เช่า นะครับผมเนี่ย รถเช่านะครับมี เอช อาร์ วี ก็มี นะครับผม นี่นะ อืมเยอะแยะมากมายนะครับผม ถามว่าติดต่อเบอร์อะไรครับเดี๋ยวแซมให้เบอร์นะนี่เบอร์อยู่นี่ นี่เบอร์ เบอร์รถให้เช่านะเบอร์นี้นะครับติดต่อเบอร์นี้หรือ add ไลน์สแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ตัวนี้ นะตัวนี้นะ คันนี้ของแซมเองครับเตรียมส่งมอบนะลูกค้าจากพิษณุโลก สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ลูกค้าจากพิษณุโลกไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว เราเจอกันวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ นี่ของแซมหนึ่งคัน แล้วก็มีเตรียมที่ไปปรับสภาพจองมาเมื่อวานอีกหนึ่งคันนะครับ แคปออโต้ คันนี้แซมเพิ่งจองมาเมื่อวานเตรียมนำไปปรับสภาพและพรุ่งนี้ นี่แคปออโต้คันนี้ครับเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตรราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนี่แคปออโต้คันนี้ลูกค้าแซมเองนะขอบพระคุณมากๆนะครับผมนี่ นี่มันก็มีเฮงอ่าไม่ใช่ครับก็มีแคป manual อีกหนึ่งคันเนี่ยที่บอกมันเข้ามาเยอะปียี่สิบสาม เนี่ยปียี่สิบสามเนี่ยก็มีเห็นไหม เนี่ยก็มี เนี่ยเข้ามาเยอะ แล้วก็เนี่ยลูกค้าแซมที่บอกว่าต้องรอหลุดจองเนี่ยลูกค้าแซมพอหลุดจองปุ๊บโทรไปบอกห้านาทีโอนจองมาเลย เนี่ยสองแสนสี่หมื่นเก้าคันนี้ครับเนี่ยหลุดจอง ลูกค้าโอนมาเลย นะครับผมเขาติดตามแซมมานานนะครับพอโทรปุ๊บโอนมาเลย นะครับผม แล้วก็มีสี่ประตูตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดาเข้ามาใหม่เนี่ยไม่มีแคลรี่บอยที่แซมบอกอันนี้ ไม่ ไม่หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ นะเนี่ยเพิ่งมา ใช่ไหมเอ่ยอ่าใช่หนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ราคาคาดการณ์แสดงว่าราคาอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้านะแซมยึดจากราคาที่แซมขาย ก่อนหน้านี้ที่รถเข้าก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นตัว E นะครับ สองจุดสี่ E นะครับผม นี่นะ หมดแล้วทั้งโกดังตอนนี้นะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ทางพ่อค้าเริ่มที่จะมาดูรถเริ่มที่จะมาตัดรถแล้วนะครับผมใครสนใจยังไงก็รีบนะครับจะมีรถบางส่วนที่ไปลานประมูลอีกต่างหากนะครับผม นะครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวใครอยากได้ โฟร์ wheel Gear Auto โทรหาแซมนะเดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะ ฝากเบอร์โทรหน่อย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ